ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเป็นประธานในพิธีมอบผ้าลายสิริราชพัตราภรณ์ให้แก่ช่างทอและช่างหัตถกรรมเพื่อพัฒนาต่อยอดผ้าพื้นถิ่นและอนุรักษ์ภูมิปัญญาไทย ที่วัดสระแก้วพระอารามหลวงอำเภอเมืองสระแก้วจังหวัดสระแก้วนายปริญญาโพธิสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเป็นประธานในพิธีมอบแบบลายผ้าพระราชทานผ้าลายสิริราชพัตราภรณ์ซึ่งจังหวัดสระแก้วได้จัดพิธีเพื่อส่งมอบลายผ้าพระราชทานให้กับประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสระแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วหัวหน้าส่วนราชการนายอำเภอช่างทอผ้าผู้ผลิตผ้าช่างหัตถกรรมได้นำลายผ้าพระราชทานไปเป็นต้นแบบและพัฒนาต่อยอดเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ผ้าพื้นถิ่นและงานหัตถกรรมเป็นการอนุรักษ์ศิลปะหัตถกรรมจากภูมิปัญญาพื้นถิ่นของไทยและการนำลายผ้าพระราชทานผ้าลายสิริราชพัตราภรณ์ไปเป็นต้นแบบและพัฒนาต่อยอดเพื่อเพิ่มมูลค่าให้ผลิตภัณฑ์ผ้าพื้นถิ่นและงานหัตถกรรม สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตนราชกัญญาทรงออกแบบผ้าลายพระราชทานผ้าลายสิริราชพัตราภรณ์เนื่องในโอกาสที่ทรงได้รับการถวายปริญญาศิลปกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาศิลปะการออกแบบพัตราภรณ์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ทรงศึกษาค้นคว้าลวดลายที่ปรากฏในศิลปกรรมไทยและผืนผ้าโบราณที่เป็นบทบันทึกทางประวัติศาสตร์ที่สะท้อนวิถีชีวิตวัฒนธรรมและธรรมชาติของประเทศไทยทรงนำมาออกแบบต่อยอดให้โครงสร้างลวดลายมีความร่วมสมัยเป็นสากลหากยังคงสื่อถึงเอกลักษณ์อันงดงามของชาติพระราชทานผ้าลายพระราชทานผ้าลายสิริราชพัตราภรณ์แก่ช่างทอผ้าและช่างหัตถกรรมไทยเพื่อนำไปถักทอผืนผ้าและสร้างสรรค์งานหัตถกรรมด้วยการผสมผสานกับลวดลายโบราณในทุกภูมิภาคของประเทศเพื่อเป็นการฟื้นฟูภูมิปัญญาแห่งอดีตยกระดับมาตรฐานและเพื่อพัฒนาศักยภาพการสร้างสรรค์ผืนผ้าและงานหัตถกรรมในทุกมิติด้วยการออกแบบตามความคิดสร้างสรรค์ของศิลปิน